สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์เป็นคลิปนะครับสำหรับภาพรวมของคริปโตในวันนี้นะครับ ผมก็ จะเอาเรื่องประเด็นของ Altcoin Season มานะครับ มาคุยกันนิดนึงนะครับ แล้วตอนนี้ก็ กำลังหยิบยก บี เอ็น บี กับ Ethereum นะครับ มาวัดกับไอ้ บี ที ซี Dominance นะครับ กำลังจัดแจงกราฟเลยนะครับ เอาเอาแบบนี้เอาแบบสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับล่าสุดนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน ว่า มันจะไม่มีทางที่จะไปเหมือนในอดีตอเดิตอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ ซึ่งพอเราเห็นมันแบบเป็น uptrend แบบเนี้ย dominance นะครับ มันเกิดจาก อี ที เอฟ เนี่ยเข้าช้อนซื้อนะครับนะแล้วหลังจากที่เกินไปถึง หกสิบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แล้วราคาทุบลงมาเนี่ย ที่จริงมันควรจะมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ แต่มันแตะเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ แตะเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ดูเหมือนจะ มีเด้งนิดหน่อยนะครับ ภาพรวมในอดีตเนี่ย ที่มันเคยขึ้นไปเหนือ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไปถึง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ทุบลงมาแถวนี้นะครับ ทุบลงมาแถวนี้นะครับ แล้วก็มีเด้งกันนิดนึงแหละ ก็ ทำเอา อ่า Ethereum บี ที ซี ในตอนนั้นสะดุดสักสักนิดนึงนะครับ สะดุดนะ ใช้คำว่าสะดุด พอหลุด หกสิบ ไปนะครับ กลับว่าย่อย่อกันตามลงมาเหมือนกันนะ ตอนหลุด หกสิบ อ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ย่อมาเสร็จเนี่ย บี ที ซี กลับโดนช้อนซื้อขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าสร้างความผันผวนให้เอาคอยนะ โดยเฉพาะ Ethereum นะ นะครับ แล้วก็กลับมาหลุด หกสิบ ครั้งที่สอง ซึ่ง ตอนนั้นนะครับ ถ้าสรุปก็คือหลุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละครั้งหนึ่งแล้วกลับขึ้น แล้วกลับมาหลุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง คราวนั้น คราว คราวนั้นน่ะ เกิด altcoin season จริง ซึ่งผมจะสื่อถึงอะไรนะครับ สื่อถึงการทะลุขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนี่ มันอาจจะดูไม่เยอะนะ ทะลุขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง หกสิบเอ็ด แล้วก็หลุดลงมาถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีนัยยะ นะครับ หลุดมาถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมายืนเหนือตรงนี้ได้ก็ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนั้นก็บีบเอาคอยลงมาแบบหนักๆเลยนะครับ หนักๆเลย แล้วก็ทำทรงว่ายืน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็ขึ้นต่อ คือภาพรวมมันคล้ายๆกันนะครับ แต่จุดสุดท้ายก็คือถ้ากลับมาหลุด หกสิบ สิ่งที่อ่าจะเกิดขึ้นก็คือจุดสุดท้ายที่เอาคอยซีซั่นเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ใช้คำว่าเดาเลยดีกว่านะครับ นะ ไม่อยากบอกว่ามันชัดเจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิด dominance หลุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะดิ่งแนวนี้เลยนะครับ ทำให้อ่าเงินเนี่ย ไหลเข้าเอาคอยนะครับ ซึ่งมันจะไปตรงกับการลด ดอกเบี้ยในปลายปีด้วยนะครับ มันก็จะแรงแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เออไม่มีหรอกมีนะนะครับ มันมีอยู่ แต่ว่าหมายถึงว่ามันจะแรงแนวเนี้ยนะครับนะพอมาดู บี เอ็น บี วันนี้นะครับไอ้สีม่วงใช่ไหม บี เอ็น บี นะครับเพิ่งกระดกหัวขึ้นมาตาม Ethereum เป็นตัวที่สอง นะครับ ตาม Ethereum เป็นตัวที่สอง แต่ราคา New High นะครับ นะราคา New High อย่างที่ ผมได้วิเคราะห์ไปหน้าเพจเมื่อเช้านะครับ บี เอ็น บี แปดร้อย กว่าไม่มีใครกล้าซื้อหรอกนะครับ แต่จริงๆอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ Altcoin Season ของ บี เอ็น บี นะครับ ซึ่ง แปดร้อย กว่าเนี่ยถ้ามาดู BTC นะครับเป็นคู่ pair เนี่ย บี เอ็น บี BTC มันเพิ่งขึ้นมาไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเพิ่งผกหัวขึ้นมานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นสองนะครับ อาจจะเป็นคลื่นสองไม่รู้ว่าหนึ่ง สอง สามอะไรไม่รู้แต่แค่ว่าถ้าต่ำผมเจอ low นะแล้วเจอ lower high เนี่ยผมจะบอกว่าเป็นคลื่นสองหมด นะเพราะฉะนั้นคลื่นสองน่าลงทุนที่สุด นะครับคลื่นสองจะเป็นจุดที่น่าโฟกัสเข้าลงทุนนะครับ นะเพราะมันจะเจอคลื่นสามไง นะครับเนี่ยเหมือนกับ low ตรงนี้ใช่ไหมเส้นสีม่วง อันนี้เป็น higher low เออ lower high นะครับก็เป็นหนึ่ง สองแล้วก็สามอยู่นี่ นะครับอันนี้สี่อยู่นี่ห้าอยู่นี่ใช่ไหมนะครับ เนี่ย วาดนิดนึงนะ มือใหม่หัดขับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเนาะ เออก็อาจจะเป็นไปได้นี่ก็ลง A B C นะครับ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่ง สองนะครับสาม สามอาจจะ สามอาจจะสูงกว่านี้สี่ ห้าสูงกว่านี้อย่างเงี้ยก็ว่ากันไปสำหรับ บี เอ็น บี นะนะครับส่วน Ethereum ดูไม่รู้เรื่องนะครับนะดูไม่รู้เรื่องเลยนะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ก็คืออ่าอย่าง อย่างกับว่าอ่า เขาเรียกว่า rebound dominant BTC rebound dominant การ rebound ของ dominant นี่มันจะสื่อถึงอะไร ก็คือการที่ทุนไหลออกจาก BTC ไปเข้า altcoin นะครับ แล้วก็การที่ rebound เด้งกลับขึ้นมาเหมือนกับว่าไหลกลับขึ้นมาเป็น BTC เพื่อขายนะครับ ช่วงนี้ BTC ก็ลดเพื่อทำกำไรในล็อตแรกหรือเปล่าล็อตสั้นๆอย่างเงี้ย นะครับ เป็นการทำกำไรสั้นๆนะครับ เป็นการ rebound ขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า run กลับมาหลุดต่อนะครับ altcoin season ก็ขึ้นต่อ นะครับ นะก็จะเป็นแนวนั้นแหละมั้งนะครับเนาะก็ ภาพรวมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะไปดูกราฟละ ลบเลย นะครับ อาจจะเป็นจุดนี้แล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตกันให้ดีๆนะเพราะว่ามันจะไม่ผันผวนแบบนี้แล้วนะครับ volume มันแบบตึงมาก นะทีนี้เข้ามาที่ BTC ก่อนเลยนะครับวิเคราะห์แบบด่วนๆนะครับ BTC เนี่ยอ่าอย่างนี้ว่านะคือมัน คลื่นสามเล็กเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันนะครับ ส่วนคลื่นสามใหญ่เนี่ย มันอยู่แถวแสนสี่แสนห้าหรือไม่งั้นก็ประมาณแสนเจ็ด นะครับ คลื่นสามใหญ่นะหรือประมาณแสนเจ็ดว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในคลื่นย่อยใน ในเว็บที่สาม แล้วผมกำลังตามคลื่นสี่ที่กำลังจะขึ้นห้า ซึ่งมันเป็นโซนที่ขึ้นกันหลายหมื่นเลยนะครับระดับ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น point นะครับ นะผมตามคลื่นสี่อยู่ยังไม่เจอ lower low นะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับอยากเจอมากแน่จริงลงมาดินะนะครับเอออย่าไปท้าใช่ไหมนะครับทีนี้พอ เอ บี ซี ผมก็ลองวัดวัด extension ดูนะครับสรุปว่าไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด นะในระดับชั่วโมงยังไม่หลุดเกิด lower high ยังไม่หลุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย อ่าโอเคนะแล้วถ้ากลับมาทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อีกรอบนึงอย่าให้มีรอบที่สามแล้วก็ทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เออ หนึ่งแสนสอง ไปเลยนะครับเพื่อ สูงกว่าขา B นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันอาจจะเป็นคลื่นอะไรหนึ่ง สอง นะครับเพื่อไปสามนะครับสี่ ห้า ในคลื่น สาม ใช่ไหม อาจจะเป็นสามตรงเนี้ย อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นสอง แล้วมันก็มีห้าเล็กตรงนี้อีกอ่ะอ่ะเอาเข้าไปดินะครับ อันนี้ก็คือคลื่น คลื่นห้าในคลื่นสามที่บอกว่าเขาล่ำลือกันว่าแรงนะครับเราอาจจะเจอสองตรงนี้ละหนึ่ง สองนะครับที่หนึ่ง หนึ่ง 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 เจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอไอจุดเนี้ยนะวิธีที่อ่าเราจะ ไปไล่แบบว่าเออสมมติมันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ แสนแสนห้าแล้วกันเอาตัวเลขกลมๆนะประมาณแสนห้าแสนสี่แสนห้าแล้วกันนะ นะครับ เราไปรอตัดขึ้นหนึ่งขึ้นไปนะครับหรือขา B ก็คือหนึ่งแสนสองนะครับโอ้มันก็แพงไปนะเพราะว่าหนึ่งแสนสองมันขึ้นไปอีกทีหนึ่งแสนห้ามันก็ได้กำไรประมาณสามหมื่นดอลใช่ไหม สามหมื่นพอยต์ก็ไม่รู้นะแล้วแต่นะครับแต่ถ้าไล่ขึ้นสองนะถ้ามันจบแล้วมันก็ไม่ควรจะหลุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดร้อยถ้ามันหลุดนะครับประเด็นก็คือสี่ยังไม่จบ นะครับมันจะลีลาอะไรขนาดนั้นใช่ไหม ถ้าสี่ยังไม่จบสี่ก็นิวโลนะครับ อ่าอาจจะไม่ลงมาแบบต่ำกว่าคลื่นคลื่นใหญ่ๆนะแต่ก็อาจจะลงมาได้ประมาณถ้าคลื่นสี่ก็อาจจะประมาณนี้ต่ำกว่า A นิดเดียวเงี้ยก็เป็นไปได้ประมาณหนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยนะครับซึ่งมันก็คาดการไว้หลายหลายวันแล้วมันไม่เคยลงมาใช่ไหมก็ไม่ไม่ต้องไปลอง นะครับถ้าตรงนี้เป็นหนึ่ง สองเดี๋ยวตกหล่นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ยิงกันต่อนะครับนะไม่ไม่ไม่เน้นความหวังนะ นะเน้นซิ่งว่านะครับนะเออ ก็จะประมาณนั้นทีนี้ไปต่อที่ ไปต่อขอลบดีกว่า จะไปต่อที่ Ethereum นะครับ แล้วก็ บี เอ็น บี ตัวสุดท้ายแล้วกันนะ เพราะว่า บี เอ็น บี จะ New High ต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ไปที่ Ethereum บ้างนะครับ แล้ว Ethereum เนี่ยมันจะอยู่ในคลื่นไหน เอาถ้า บี ที ซี เป็นเป็นสาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น่าจะคล้ายๆกันละมั้งนะครับ ทีนี้ Ethereum ผมขอ วางกราฟใหญ่ให้เพื่อนๆดูนะครับ วางกราฟใหญ่ อันนี้คือกราฟใหญ่ทั้งหมดนะครับ กราฟใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือจุดสูงสุด New High นะครับ ซึ่งปัจจุบัน Ethereum เนี่ยยังไม่ได้ทำ New High นะครับ ยังไม่ได้ทำ New High และทีนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในคลื่นสามกำลังลงสี่จบนะครับ แล้วก็สามเนี่ยมันเตี้ยมากนะครับ เพราะฉะนั้นคลื่นห้าของของของเว็บสุดท้ายเนี่ย Ethereum จะแรงเอามากๆ ผมคาดการณ์ไว้ถึง หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งหนึ่งสองมันอยู่นี่นะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองนะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่าสาม สามในในสามใหญ่ นะครับนะซึ่งสั้นมากนะครับ แล้วตรงนี้เป็นคลื่นสี่ใหญ่ นะครับ แล้วก็กำลังขึ้นหนึ่งสองนะครับกำลังจะไปสามตรงนี้นะครับ แล้วก็สี่ห้าก็ว่ากันไปข้างบนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็สำหรับคลื่น E เลครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอลบนิดนึงนะ มาพูดถึงฟิโบก่อนแล้วกันนะ ฟิโบเนี่ยอยู่ในฐานใหญ่นะครับ เกิดแรงซื้อที่หนึ่งเจ็ดร้อยมันอยู่ตรงนี้ละข้างหลังละในอดีตละนะครับ แรงซื้อที่สอง นะครับ จุดนี้ แรงซื้อที่สามนะครับ จุดนี้ แล้วก็มีหลุดลงมาที่สอง ที่สามนะครับ มักจะเกิดแรงซื้อ แรงซื้อ แรงซื้อนะครับ เนาะทีนี้พอเกิดแรงซื้อแบบนี้ นะครับ พอเกิดแรงซื้อแบบนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในฐาน sideway นะครับ อันนี้คือ sideway ใหญ่เลยนะครับ สองสองแปดสอง นะครับ นะเคยหลุดฐาน sideway แล้วลงมาสู่ฐานขาลงนะครับเนาะ นะสำหรับ Ethereum ทีนี้ฐาน sideway ก็คือการเก็บของ ถ้าเราพิจารณาดูตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใช้เวลาเก็บของอยู่ หนึ่ง ปีโดยมี rate สามพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย นะกำไรมันจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใหญ่พอเก็บฐานเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นกำไรอ่ะ ถ้าวัดจากศูนย์มาเนี่ยไปถึงร้อยอ่ะ เอาสักหมื่นสองเนี่ย ถ้ามันขึ้นถึงหมื่นสองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บกำไรระหว่าง สองพันสองร้อย จนถึง สี่พัน นะครับ ขายก็ต้องประมาณหมื่นกว่า เก้าพัน กว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะจุดออกของมันก็คือ สามพันแปดร้อย แล้วเราจะเห็นว่า สามพันแปดร้อย เนี่ยมีจิตวิทยาเยอะมากนะครับ นี่ มีอะไรไม่รู้กดดันมันอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโดนกดดันอยู่ประมาณสี่รอบโดยมีเส้นสูงสุดเป็นเส้น new high แล้วก็วางเส้น downtrend มาเราก็จะเห็นว่าอยู่ใกล้เส้นเบรกพอสมควรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันเบรกล่ะนะครับ เบรกไปเนี่ยจุดเบรกอยู่แถว สี่พัน นะครับตอนนี้ สามพันหกร้อย นะเราไปไล่ สี่พัน ก็ยังทันไปเติมไซส์อัดไซส์ สี่พัน ก็ยังทัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็วางฐานมาให้นะครับ สี่พัน ฐานทะลุฐานฟิโบก็คือ สามเก้าเก้าสี่ จะเป็นฐานจุด breakout นะครับซึ่งฐานนี้นะครับอยู่ใน แปดสิบเจ็ด ถึง อ่า หกสิบสองจุดห้า นะครับก็คือระหว่าง สามพันแปดร้อย ถึง ห้าพันสามร้อย นะถ้าทะลุตรงนี้ได้นะ สามเก้าเก้าสี่ จุดแรกที่จะไปคือ ห้าพันสามร้อย นะครับแล้วก็มีการย่อ test เส้น uptrend นะครับก็เป็นปกติของมันนะครับที่จะเป็นไปได้ที่จะเกิดการ test นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ มีลุ้นนะครับและทีนี้เราไม่ไปลอง สามพัน เออ สี่พัน ไม่อยากลองมันมันสูงเกินไปตอนนี้ สามพันหกร้อย ใช่ไหมไม่อยากไม่อยากเทรดตรงนี้นะครับก็ เดี๋ยวก็จะมีเพดานนิดนึงก็เหมือนเป็นเพดานเตือนแล้วกันนะเป็นความอันตรายที่ค่อนข้างต้องจับตานะครับ ก็เป็นฐานฐาน sideway นั่นแหละนะครับฐาน sideway ตรงนี้นะครับเนี่ยสามหกหนึ่งสามเนี่ย จะต้องไม่หลุดลงมานะนะครับเพราะเคยหลุดแล้วชิบหายเลยนะครับนี่ เคยหลุดแล้วก็ชิบหายลงมาทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้อะไรยังไงนะครับสามหกหนึ่งสามพยายามระวังไว้ถ้ากลับมาหลุดบ่อยๆไม่ค่อยดีละนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับมันเป็นคลื่นอะไรเอ่ยอะไรไม่รู้อะนะแต่อย่าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดต้องรีบขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอีเทเนียมเอออีเทเนียมนะเออมันจะเป็นไทเทเนียมนะครับ อีเทเรียมนะครับเออ มันจะต้องรีบทะลุ สามพันแปดร้อย นะครับเพื่อไม่ให้ขาดความต่อเนื่องถ้าไม่งั้นหลุดเข้าฐานนี้มาเป็นเรื่องนะครับ สำหรับอีเทเรียมเนาะก็จะประมาณนะครับ เป้าหมาย หมื่นสองพัน นะสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะ อ่าสำหรับ บี เอ็น บี นะครับนะ อ่า บี เอ็น บี บี เอ็น บี เมื่อกี้ นะครับ มีการย่อลงไปทดสอบทดสอบอะไรไม่รู้นะร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่านะ บี เอ็น บี นี่ต้องบอกเลยว่าเรามาไล่ช้ามากนะครับ เรามาไล่แถวเจ็ดสี่สี่นะมันขึ้นมาแปดร้อยเจ็ดนะครับ แล้วตอนนี้กำลังจ่อนะครับนะอ่าเขาเรียกว่าผมเรียกมัน มันผมเรียกว่าทรงกลับไปล้างถ้วยหรือเปล่านะครับ นะ ทรงกลับไปล้างถ้วยนะอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะครับอ่าถ้วยกาแฟ นะครับ เรากำลังชงกาแฟให้เจ้านาย แล้วเจ้านายแม่งเททิ้งนะครับนะตอนนี้มึงเอาไปล้างไปนะงัดถ้วยขึ้นใส่หน้าเจ้านายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับ งัดถ้วยกาแฟใส่ปลายคางเลยนะครับ จุดทะลุนะ cup and handle นะครับถ้วยกาแฟ จุดทะลุตรงนี้ก็จะเป็น แปดศูนย์หก ฐาน Fibo นะครับ ถ้าทะลุ แปดศูนย์หก เกิดแรงซื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จี๊ดมากนะครับ ไปถึงพันกว่าซึ่งวิเคราะห์ไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ลุยกันต่อนะถึงแม้ตัวอื่นเขา จะ อาจจะดำดินกันอยู่นะครับ เดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเนาะนะครับนะ อ่าก็สำหรับ วันนี้นะครับก็จะมี สาม ตัวหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัวกาวตัวสุดท้ายแล้วกันนะนะเป็นตัวกาวที่ ไม่น่าจะมีใครเหลียวนะครับ เป็นตัวจี๊ดแล้วกันนะ เป็น อี พี ที่ สิบนะนะครับ เป็น อี พี ที่ สิบ ตัวนี้ก็คือ LUNA นะครับนะ LUNA เนี่ย LUNA เนี่ย มันเคยขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบ สิบ กว่า หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแม่งก็เทลงมาศูนย์ ศูนย์เลยนะ ใช้คำว่าศูนย์ นะครับ แล้วดีดกลับขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสี่ ดอลนะครับ ในตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่าจากศูนย์เนี่ย นะครับ ขึ้นมา ยี่สิบสี่ ดอลเนี่ยนะครับ จากศูนย์เนี่ยนะ ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสี่ ดอล มันบวกเกือบ สี่สิบแปด ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าซื้อสัก สิบ ดอลเนี่ยนะครับ น่าจะมี สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เอ้ย ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นเจ้าสัวเป็น อันดับ อ่าสุลต่านในคริปโตนะ ถ้าซื้อแค่ สิบ ดอลถ้าซื้อ ร้อย ดอลพันดอลก็บันเทิงเลยนะครับ ทีนี้พอมันเทมาศูนย์เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ ผมเลยมองว่าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งนะครับนะเหมือนกับเหรียญเกิดใหม่นะครับ แล้วก็ แจ๋วนะ มองว่ามันแจ๋วเพราะมันเริ่มจากศูนย์เลย นะครับ นะทีนี้ หนึ่ง สองนะครับสองน่าจะอยู่แถวต่ำสุดพันสอง ศูนย์จุด ขอพูดเป็นเลขกลมๆนะพันสองนะครับ คลื่นสองน่าจะเป็นพันสองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคลื่นสามมันต้องสูงกว่าหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบสี่ดอลเนี่ย เจอเจอความสูงมากกว่านี้แต่ตอนนี้ถ้าเกิดขึ้นไปยี่สิบสี่ดอลจากพันสอง ถ้ามันเกินยี่สิบสี่ดอลส่วนใหญ่นะครับ จากคลื่นหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยมันจะไปสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ฟิโบได้ไหมนะครับ หนึ่ง สอง เอาละวางคร่าวๆก่อนกันนะ ประมาณพันสอง วางคร่าวๆ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจะอยู่แถวแถวสามสิบเก้าถึงหกสิบสี่ นะ ร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นคลื่นสามอาจจะอยู่แถว สามสิบเก้าถึงหกสิบสี่ กาวไปไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป กาวตัวที่สิบเออกาวตัวที่สิบ อี พี ที่สิบนะครับก็คือลูน่านะครับเนาะโอเคนะครับแล้วก็ส่วนจุดรับของนะครับนะในตอนนี้ขอรอชัดเจนนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่า จุดเข้าพวกลูน่าเอ้ย อะไรเอ้ยเนี่ยผมจะอยู่ในห้อง Signal นะครับนะใครที่สนใจนะครับ Party List Altcoin Season นะก็สามารถทักมาได้นะครับเนาะเพราะว่าก็จะเป็นสายแนวแนวแบบสายยิงนะไม่ใช่สาย run trend นะก็พยายามหาจุดเข้าที่ได้เปรียบอยู่เพราะว่าวันนี้ก็ หัวร้อนกันเยอะนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะย่อไม่ไม่ไม่เด้งเลยนะแต่ว่าการย่อไม่เด้งเนี่ยแหละเดี๋ยวกราฟมันก็เฉลยเองว่ามันอยู่ในคลื่นไหนนะเราก็หาตัวเข้าได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอส แอล นะครับเป็นสิ่งสำคัญโดนเท่าไหร่ไม่ไม่สำคัญแต่ว่าอย่า overtrade นะครับนะตามกันขึ้นไปต่อเนาะโอเคนะครับวันนี้มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ